สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็น ที เค Channel นะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Sausage Man กันอีกเช่นเคยนะครับและในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสปอยแพ็กกันต่อนะครับก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดู อี พี เก่าๆเนี่ยก็สามารถย้อนไปดูคลิปได้นะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับเข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับและยังมีผู้ติดตามอีก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่ยังไม่กดติดตามช่องผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับโอเคไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าโอเคสำหรับการสปอยแพ็กในคลิปนี้นะผมคิดว่าน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วแหละก็ไม่แน่นะเพราะว่าแพ็คมันมันจะหมดแล้วอ่ะมันมันหมดแล้วแหละเออสปอยในคลิปนี้เดียวก็คือหมดแล้วแหละอะไรผมพาไปดูนี่พอเราเลื่อนลงมานี่เดี๋ยวผมเข้าไปดูแพ็คให้ดูว่ามันเหลือกี่แพ็คนะนี่พอเข้ามานี่ก็จะเหลือแพ็คนี้หนึ่งแพ็คนี่แพ็คนี้ยังไม่เข้านะเนี่ยเนี่ยแพ็คนี้ยังไม่เข้านี่แพ็คนี้นะที่จะสปอยก็คือมีแพ็คนี้หนึ่งแพ็คแล้วก็เหลือท้ายอีกสองแพ็คก็คือสองแพ็คนี้เลยนี่แพ็คนี้แล้วก็แพ็คนี้นะน่ะทีเนี้ยผมกลัวคลิปมันจะสั้นเกินไปไงทีเนี้ยผมก็จะมารีวิวในแพ็คของสดตรงนี้มั่งนี่ก็คือสามแพ็คนี้เลยเนี่ยก็จะทั้งหมดเป็นหกแพ็คพอดีเลยตามคลิปก่อนๆนะนี่ก็ประมาณนี้เลยแต่ผมจะรีวิวในของอันนี้ก่อนนี่อันนี้ก่อนนะแล้วค่อยไปรีวิวในแพ็คนู้นสุดท้ายนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่แพ็คแรกกันเลยคือแพ็คอันนี้นะนี่แพ็คอันนี้มีชื่อว่ากลุ่มราชาปีศาจนะนี่ก็แบบดูจากโปรไฟล์แล้วก็นี่เป็นน่าจะเป็นปีศาจมากกว่านะก็ประมาณนี้แหละเป็นพวกปีศาจนะนี่เข้ามาดูหน้าตาของแพ็คนี่ของ rare ไปด้วยกันสามชิ้นเลยนะนี่ถือว่าแพ็คนี้ก็น่าเปิดอยู่นะเพราะของ rare เยอะโอเคชุดอันแรกเลยเนี่ยก็ชุดนี้เป็นชุดอย่างนี้เนี่ยนะปีศาจอะไรเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนี่แต่ว่ามีเอฟเฟกต์สวยนะชุดนี้เป็นแบบมีเขากระทิงด้วยแล้วก็เอฟเฟกต์ไฟสีม่วงๆนะนี่ชุดอย่างเท่เลยใส่สูทด้วยนะใส่สูทอย่างเท่หน้าตาแบบอย่างโหดอะเฮ้มาที่ชุดต่อมานี่อันนี้น่าจะเป็นอันนี้ไม่น่าใช่ปีศาจนะหรือว่าจะเป็นอะไรเป็นเป็นแฟนนะเนี่ยเป็นเป็นคู่จิ้นกันละมั้งนี่ก็ประมาณนี้นะก็เป็นชุดแบบเฮ้ยมันมีเอฟเฟกต์อะไรเป็นดอกกุหลาบด้วยก็กุหลาบสีดำนะนี่เป็นแบบปิวๆลอยมาตรงชายเสื้อนะนี่ก็ประมาณนี้นะเฮ้ยมีมงกุฎด้วยมงกุฎแบบอย่างสวยดูดิมีออร่าแสงไฟด้วยเห็นปะนี่ก็น่ารักน่ารักนะชุดนี้ก็ไม่ออกแนวปีศาจนะแต่ skin แรกอันเนี้ยเนี่ยออกแนวปีศาจมากกว่านะโอเคชิ้นแรกชิ้นต่อไปเป็น skin ปืนและนี่อันนี้เลยเป็น skin ปืนอะไรอ่ะอ๋อเป็น skin ปืนของปืนเลเซอร์นะปืนเลเซอร์ที่เป็นเลเซอร์ของปืนสายฟ้านะนี่ก็ประมาณนี้เลยผมอย่างเท่เปลี่ยนจากสีฟ้ากลายเป็นแบบสีม่วงเลยนะออกแนว dark dark เลยอ่ะนี่ก็ประมาณนี้นะสำหรับ skin ปืนอันนี้โอเคของ rare ก็มีประมาณนี้นะสามอย่างโอเคไปดูที่ชิ้นต่อมาชิ้นต่อมาคืออันนี้เลยนี่อันนี้เป็นหนูน้อยน่ารักเลยดูยังไงก็ไม่ใช่ปีศาจอ่ะแต่แพ็คมันก็ตามตามชื่อแพ็คนะแพ็คแนวปีศาจอันนี้ชุดม่วงๆนะอันนี้ออกสีม่วงๆทั้งชุดเลยนี่ก็แบบสวยๆนะส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบสีม่วงเท่าไหร่แต่ว่าก็ชอบนิดนึงอ่ะแต่ก็ไม่ได้แบบว่าสวยอะไรขนาดนั้นก็ดูดีอ่ะก็ดูใช้ได้อยู่นี่ก็ประมาณนี้เลยนะเป็นหนูน้อยเลยชอบทรงผมมากเลยมันเรียกผมทรงอะไรอ่ะโอเคชุดต่อมานี่ชุดนี้ผมชอบที่สุดในแพ็คเลยนี่ก็คืออันนี้เลยนี่มันเหมือนกับมันเป็นหมีนะแต่ผมรู้สึกว่านี่มันเป็นหมีปีศาจนะดูตรงซิปดิมีเปิดซิปออกมาแล้วก็มีปีศาจซ่อนอยู่ข้างในนะนี่ ผมคิดว่ามันคล้ายๆกับโมโนคุมะมากเลยอะทุกคนรู้จักโมโนคุมะไหมที่มันเป็นแบบเป็นอะไรอะทนายความปะเออเป็นทนายความอะมั้งน่าจะใช่อะคล้ายๆโมโนคุมะนะแค่มันดัดสีเฉยๆมันเผื่อแบบ ติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้หรือเปล่านะนี่ก็เปลี่ยนสีนะจากสีน้ำตาลเอ้ยไม่ใช่ดิจากสีขาวดำกลายเป็นอันนี้ขาวฟ้าแทน นี่อย่างสวยๆนะชุดนี้โหชุดนี้ผมชอบที่สุดแล้วคือผมชอบที่สุดในแพ็คนี้แล้วเพราะมันเป็นเป็นชุดแบบแนวสัตว์ไงแนวตุ๊กตาอย่างงี้นะโอเคไปที่อันต่อมาคือ skin ปืนนะอันนี้เป็น เอ็ม สิบ เอ็ม สิบหก เอ โฟร์ นะนี่ก็ประมาณนี้เลยนี่อย่างสวยเลยอ่ะแต่ผมว่า มันดูจืดไปนิดหน่อยนะแต่มีแต่มันก็มีเอฟเฟกต์นะเนี่ยเห็นปะเอฟเฟกต์ดอกกุหลาบเนี่ยเห็นปะประมาณนี้เลยอันต่อมาเป็น skin ของปืนลูกซองและนี่ shotgun นะ shotgun ก็เป็นของ เอส หนึ่งแปดเก้าเจ็ด นะนี่ประมาณนี้เลยอันนี้เหมือนไม่ค่อยเอ้ยมีนี่หว่าผมตอนแรกนึกว่าจะไม่มีเลยเห็นปะตรงปืนเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์หัวใจนะผมตอนแรกผมคิดว่ามันไม่มีแหละนี่ก็ประมาณนี้เลยชิ้นต่อมาอันนี้น่าจะเป็นยานพาหนะและนี่ยานพาหนะก็เป็น เป็นแมวใช่ไหมเออเอ้ยใช่แมวป่ะเนี่ยหรือเป็นมังกรอ๋อเป็นมังกรนะเป็นมังกรน้อยเลยนี่หุ้ยอันนี้น่ารักนะมีโบด้วยติดโบด้วยเมื่อกี้ผมชอบเสียงได้ยินเสียงไหม เนี่ยได้ยินเสียงไหมเนี่ยประมาณนี้เลยเฮ้ยเสียงมันแบบ มังกรเสียงน่ารักมากเลยนี่ก็ประมาณนี้นะโอ้ทำไมถ้าถ้าผมว่าหางมันอะตรงหางเป็นหางไฟก็น่าจะโอเคกว่านี้นะแค่นี้ก็สวยแล้วโอเคถือว่าประมาณนี้ก็สวยแล้วโอเคชิ้นต่อมาเป็นฉากหลังแหละนี่เลยฉากหลังแบบกุหลาบผมว่าสมจริงมากเลยเนี่ยมันไม่ออกแนวแบบการ์ตูนมันออกแนวสมจริงมากเลยนี่ก็เป็นแบบ แนวแบบอยู่ในวังนะประมาณนี้โอเคชิ้นต่อมาเป็นท่าทางและเป็นฉากเปิดตัวนะนี่ท่าทางเปิดตัวนี่ก็พกร่มออกมานี่ยังสวยดูอีกทีนึงนี่ก็ประมาณนี้เลยนี่เห็นไหม นี่โอเคอันสุดท้ายแล้วของแพ็คนี้ก็เป็นท่าทางนะนี่เป็นท่าเต้นนะท่าเต้นเอ้ยไม่เข้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดกันนี่เอาอันนี้แล้วก็มาใส่นี่เข้ากันสุดๆเลย อย่างเท่เลยหูเก้าอี้อย่างเท่อะดูดิอย่างสวยอะชุดนี้ก็ประมาณนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวไปที่แพ็คต่อมากันเลยแพ็คต่อมาแพ็คที่สองก็คืออันนี้เลยอันนี้อันนี้มีชื่อแพ็คว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์นะมันเหมือนกับแพ็คนี้เลยแพ็คไหนวะ นี่มันเหมือนกับแพ็คนี้เลยนี่นี่แพ็คนี้นะแต่เนี้ยเป็นของปีสองพันยี่สิบนะเนี่ยเนี่ย เนี่ยก็ประมาณเนี้ยอันนี้คือของปีสองพันยี่สิบนะส่วนอันเนี้ยมันมาก่อนเนี่ยอันนี้เลยเนี่ยอันเนี้ยมันมาก่อนมันเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์เหมือนกันแต่ว่ามันมาในปีของสองพันสิบเก้านี่โอเคเข้ามาดูหน้าตาเลยนี่ของแรงโอ้โหแพ็คนี้ของน้อยมากแต่ผมว่าของน้อยก็ดีนะโอกาสที่เราจะจะได้แบบทีเดียวหลายๆชิ้นเนี่ยก็มีโอกาสเยอะนะสมมติว่าถ้าเราเปิดครั้งหนึ่งอ่ะเผื่อโอกาสออกเนี่ยมันออกสามชุดนี้เลยก็ได้นะเนี่ยประมาณเนี้ยโอเคมาดูที่อันแรกเลยอันแรกเป็น skin ปืนของปืน Gatling นะใช่ไหม เรียก Gatling ใช่ไหมนั่นประมาณเนี้ยปืน Gatling นะปืนร้อยนัดอ่ะผมจำชื่อ skin ปืนมันไม่ได้ไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อ skin ปืนดิชื่อปืนอ่ะอ่ะก็นี่เลยนี่โหยังสวยแต่ แต่ผมว่าทำไมของ rare มันไม่มีแบบไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีออร่าเลยนะผมว่าอันนี้ออกแบบมาเหมือนเหมือนเหมือนเป็นแครอทมากกว่าใช่ไหมเออน่าจะใช่แครอทนะมีลูกกระต่ายตรงนี้เนี่ยนี่ก็เป็นแบบแครอทเลยนะนี่สีเขียวสีส้มประมาณนี้มาดูเรื่องชุดมั่งชุดอันนี้เลยนี่ชุดอันนี้ก็แบบเออมันน่าจะเป็นกระต่ายนะนี่ก็สวยๆเลยอันนี้เป็นชุดผู้หญิงนะนี่ก็ยังสวยๆเลยอันนี้ก็เป็นออกแนวกระต่ายกระต่ายนั่นแหละโอเคชุดต่อมานี่อันนี้ออกแบบเป็นหุ่นยนต์เลยนะนี่อย่างสวยๆเลยเป็น robot เลย นี่แล้วก็มีปุ่มอะไรปุ่มปุ่มเกมนะเฮ้ยมีลูกกระตาด้วยตอนแรกมันไม่ขึ้นนะนี่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีหน้าอารมณ์นะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่ มาเปลี่ยนไปเรื่อยๆมีเศร้ามีโกรธมียิ้มมีรักด้วยนี่นี่สวยนะชอบตรงลูกตามากเลยโอเคชิ้นสุดท้ายของแพ็คนี้ก็เป็นไอ้นี่เลย skin ปืนนะของยูซี่นี่อย่างสวยเลยเอฟเฟกต์ดาวหน่อยๆด้วยนะนี่ก็ประมาณนี้เลยแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบใช้หรอกปืน Uzi อ่ะเพราะว่ามันแรงก็จริงนะแต่ว่าปืนไซส์มันเล็กเกินไปอ่ะผมก็ไม่ค่อยชอบใช้นะก็มีประมาณนี้สำหรับแพ็คนี้นะแพ็คต่อมานี่อันนี้เลยอันนี้เอ้ยลืมบอกชื่อแพ็คแพ็คนี้มีชื่อแพ็คว่าเกนจิล็อกกรุ๊ปนะก็ไม่รู้คืออะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นพวกวงนักดนตรีอ่ะแต่วงนี้นะผมไป search มาแล้วว่าวงนี้ไม่มีไม่มีจริงๆนะเหมือนเป็นวงในเกมนี้เฉยๆว่าชื่อว่าเกนจินะนี่ประมาณนี้เลยเข้ามาดูหน้าตาของแพ็คนี้ก่อนนี่ก็เป็นแบบโอ้โหไม่มีของ rare นะชุดนี้แถมท่าเต้นอย่างเยอะดูดิมีทั้งสี่ท่านะโอเคเดี๋ยวมาดูด้านของชุดก่อน นี่อันนี้เป็นชุดแบบเหมือนเป็นดีเจอ่ะเนี่ยเป็นดีเจควบคุมแบบเครื่องเสียงแบบดนตรีพวกพวก beat ปะประมาณเนี้ยแบบอย่างเท่โอ้โหชอบชอบทรงผมมากเลยดูทรงผมดินี่มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์หน่อยๆนะนี่ประมาณนี้เลยชุดต่อมานี่อันนี้เป็นอะไรอ่ะนักร้องเหรอไม่รู้อ่ะในของวงก็ต้องมีสมาชิกให้ครบดิน่าจะเป็นนักร้องมากกว่านะอันนี้แล้วก็ใส่ไอ้อะไรที่คาดตาหน่อยอย่างกับโจรสลัดเลยนี่ก็ประมาณนี้นะ ชิ้นต่อมานี่อันนี้อือหืออันนี้เป็นแบบมือกลองมะเนี่ยโอ้โหอย่างแบบออกชาวล็อกเลยนะก็เป็นแบบแพ็คเกี่ยวกับนักดนตรีอะไรประมาณเนี้ยนี่โอ้โหทรงหัวหมวกมีลูกตุ้มด้วยเป็นน้ำหนามนะตุ้มหนามนี่ประมาณนี้เลยอันต่อมานี่ชุดนี้ผมชอบนะนี่เป็นแบบ น่ารักน่ารักนะแต่ว่าชุดนี้มันเหมือนนักดนตรีตรงไหนเนี่ยเหมือนอยู่แบบในสวนฟาร์มอยู่ในพวกฟาร์มมากกว่านะนี่เป็นผึ้งนะนี่แล้วก็หน้าตาแบบเปลี่ยนอารมณ์ไปด้วยเหมือนในแพ็คชุดนั้นเลย นี่เปลี่ยนหน้าตาไปด้วยก็โอเคอันนี้น่ารักนะผมคิดว่าถ้ามันเป็นแบบผึ้งทั้งตัวเลยก็น่าจะโอเคนะอ่ะชิ้นต่อมาเป็นฉากหลังนะนี่เป็นแบบพุเป็นฉากเปิดตัวเลยนะก็แบบอยู่ทำนองอยู่ในคอนเสิร์ตอะประมาณนี้เคต่อด้วยที่ท่าทางนะเป็นฉากเปิดตัวนี่อันนี้ก่อนเลยนี่แบบถือไมค์ร้องเพลงนี่ อย่างเท่เลย อันต่อมานี่อันนี้เป็นเล่นกีตาร์อยู่นะนี่นี่นี่เอ้ยไม่ใช่กีตาร์เดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ มันเป็นกีตาร์เปียโนอ่ะแบบเอาไว้ดีๆเนี่ยก็เหมือนประมาณกีตาร์ได้แต่มันเป็นคือกีตาร์เปียโนอ่ะประมาณเนี้ย อันต่อมานี่อันนี้เป็นมือกลองนะคือแบบครบเซตเลยนะก็อันนี้ก็เป็นมือกีตาร์นะผมว่าน่าจะเปลี่ยนจากไอ้มือคีย์บอร์ดตรงนี้น่าจะเป็นเปลี่ยนจากเปลี่ยนเป็นมือเบสมากกว่านะครบเซตมากกว่านะ นะก็ประมาณนี้เลยนี่สำหรับสามแพ็คนี้ก็มีเท่านี้นะเอามาดูของสามแพ็คต่อมาสามแพ็คอันนี้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่สามแพ็คที่จะเอาไว้สุ่มนะแต่เป็นสามแพ็คที่เอาไว้ซื้อมากกว่านะโอเคเริ่มที่แพ็คแรกเลยหน้าตาประมาณนี้เลยนี่ กดที่ชุดผู้ชายก่อนนี่อันนี้น่ารักนะเนี่ยเป็นแบบเกี่ยวกับแมวนะน่าจะเป็นแมวเนี่ยผู้ชายก็จะเป็นมีแมวเกาะหัวด้วย นี่น่ารักเลยชุดนี้น่ารักนะชุดนี้ต้องซื้อนะคือไอ้แพ็คพวกนี้มันต้องซื้ออันนี้ถูกนะเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบเองผมว่าถูกนะเนี่ยชุดผู้ชายถูกมากเลยโอเคมาดูด้านชุดของชุดผู้หญิงมั่งนี่ชุดผู้หญิงจะเป็นกระต่ายแทนนะนี่แบบน่ารักเลยเป็นโคนี่เลยนะกระต่ายนี่ น่ารักเลยอ่ะโอเคในด้านต่อมานี่คืออาวุธแหละอันนี้อาวุธอะไรอ่ะเป็นอาวุธถือนะผมว่าแทนอะไรผมยังไม่ได้ไปดูเลยก็คิดว่าน่าจะแทนอาวุธแบบไม้เบสบอลไม่ก็ส้อมนะสองอย่างนี้แน่นอนนะผมส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะแทนไม้เบสบอลนะนี่ประมาณนี้เพราะมันยาวๆไงนี่ก็เป็นแบบแมวนะเป็นแบบ ไม้แมวเลยประมาณนี้ ต่อมาก็เป็น skin ปืนและนี่ skin ปืน คิว บี แซด เป็นกระต่ายเลย อันนี้น่ารักนะนี่ มีแครอทด้วย มองเผินๆเหมือนปืนฉีดน้ำเลย ก็ประมาณนี้นะ โอเค มาดูแพ็คต่อมาแพ็คอันนี้เหมือนเคย ยังไม่เคยรีวิวนะ แต่เคยกดให้ไปดูแล้วทีหนึ่ง นี่ก็ประมาณนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะแรก อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อผมรู้แล้ว มันน่าจะเป็นแทนเกี่ยวกับรถใช่ไหมเป็นแบบใครที่มันแทนนี่เนี่ยเป็นเป็นหมูอ่ะ ไม่ใช่หมูนี่มันคือลูกม้านะ เออเผื่อใครยังไม่รู้นะผมบอกเลยว่าไม่ใช่หมูมันคือลูกม้านะ ก็น่าอันนี้น่าจะเป็นยานพาหนะนะโอเคชุดแรกเลยชุดต่อมานี่เป็นชุดวัวนะนี่ก็เป็นชุดของผู้ชายก่อนเลยชุดวัวนี่หน้าตาแบบยิ้มแย้มเลยนี่ ชุดนี้ออกแบบมาค่อนข้างดูดีนะนะ แต่ผมคิดว่ามันมันยังไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่อ่ะมันแต่มันก็ดูน่ารักนะอ่ะอันต่อมาเป็นชุดของผู้หญิงนี่มันมันเข้ากับชุดผู้ชายตรงไหนเนี่ย อันนี้เป็นวัวและอันนี้เป็นอะไรเนี่ย ก็คนเลี้ยงวัวเหรอไม่รู้อ่ะ นี่นะแล้วก็มีดอกไม้ติดอยู่ตรงหูด้วยนี่อย่างน่ารักอ่ะโอเคต่อมานี่ อันนี้เป็น skin ปืนของ skin ปืนอาร์คนะนี่แล้วก็มีลายวัวด้วยนี่เป็นลายวัวนะต่อมานี่ อันนี้น่าจะเป็นของคาเก้าแปดนี่โอ้โหอันนี้ยังสวยอะน่ารักนะเนี่ยเพราะมันเป็นแนวแบบเป็นตุ๊กตาใช่ไหมตุ๊กตาอยู่ตรงเนี่ยปลายปืนเนี่ยตรงนี้เลยนะตรงตัวปืนเลยแพ็คสุดท้ายแพ็คต่อมามาดูของแพ็คนี้ดีกว่านี่แพ็คนี้เลยเหมือนจะออกแนวแบบเป็นแนวซุปตาแล้วแนวแบบดาราเลยนี่น่าจะใช่นะนี่มาดูชุดผู้ชายก่อนเลยนี่ก็แบบใส่ชุดสูทชุดเท่ๆนะไม่ใช่ชุดสูทดิก็แบบเป็นชุดแบบชุดดารานะเป็นแบบ อย่างเท่เหมือนจะเป็นนักร้องด้วยนะเนี่ยมาดูชุดของผู้หญิงมากชุดผู้หญิงก็เป็นประมาณนี้เลยนี่ก็แบบเออน่าจะเป็นชุดนักร้องนะเนี่ยคู่ๆกันเลยเนี่ยคู่หูเลยเนี่ยแล้วก็มีอาวุธถือนะเปลี่ยนเป็นไม้นี่อันนี้น่าจะเป็นไม้เบสบอลเช่นเคยเหมือนกันนะนี่ก็เปลี่ยนเป็นไมโครโฟนเลยนี่ไมค์ไมค์เก่านะเนี่ยไมค์แบบยุคเก่าๆเลยไอชิ้นสุดท้ายเป็น skin ปืนของ เอส เค เอส แล้วนี่แบบสีม่วงแล้วก็มีเพชรด้วยนะมีแบบ อัญมณีเกาะแล้วก็มีแบบเอฟเฟกต์ใสๆปิ๊งๆนะนี่ประมาณนี้เลยโอเคก็มีประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะก็ใครชอบแพ็คไหนกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับโอเคในคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป